สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนในนี้แอนิติค่ะงวดที่ผ่านมาเขาสองหนึ่งล่างค่ะงวดนี้วิ่งล่างให้เด่นหนึ่งเด่นแปดสองตัวล่างหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าค่ะ ต่อมาเลขชนะการประมูลค่ะวิ่งให้เด่นศูนย์สองตัวศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เก้าสามตัวห้าศูนย์สองค่ะ ส่วนวันนี้สามตัวหนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดห้าหนึ่งเก้าหกศูนย์ห้าสองตัวหกศูนย์ห้าแปดเก้าหนึ่งค่ะ ต่อมาแอดวิษณุค่ะวิ่งให้เด่นเจ็ดเด่นเก้าสามตัวเก้าเจ็ดสองสองตัวเจ็ดสองเจ็ดเก้าเก้าสองเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ ต่อมาแอดซันนี่ค่ะวิ่งให้เด่นสองเด่นห้าสองตัวห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสามสองเก้าสองศูนย์สองห้าห้าแปดแปดสองห้าศูนย์ค่ะ ต่อมาคนราศีเมษค่ะสองตัวล่างมีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสามแปดสามเก้าห้าแปดแปดศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าสามหกห้าหกห้าเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้าค่ะ ต่อมาแอปเพียงหมื่นค่ะสองตัวห้าเก้าเก้าห้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดสามตัวห้าเจ็ดสองสี่ห้าเก้าห้าเจ็ดเก้าค่ะ ต่อมาแอปใบฟ้าค่ะสามตัวหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกเก้าสองตัวหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าค่ะ ต่อมาแอปสุดปังค่ะวิ่งให้เด่นห้าสามตัวเจ็ดห้าสองสองตัวห้าสองห้าเจ็ดเจ็ดสองค่ะ ต่อมาตู่นักคำนวณค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสามหกบนค่ะงวดนี้มีหกหนึ่งหกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดค่ะ ต่อมาคนปีกุลค่ะสามตัวห้าสามแปดเจ็ดสามแปดแปดสามหกแปดหกห้าสองตัวสามแปดสามหกหกห้าค่ะ ต่อมาแอดฟังฟังค่ะวิ่งให้เด่นสามสองตัวสามสี่สามห้าสามเก้าสามศูนย์สามเจ็ดสามตัวแปดสามเจ็ดค่ะ ต่อมาสุมาอีค่ะวิ่งบนให้เด่นเก้าเด่นสามสามตัวแปดเก้าสามแปดเก้าสองแปดเก้าแปดสองหนึ่งสามสองหนึ่งสองสองหนึ่งแปดเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดแปดค่ะ ต่อมาตำราเรียกทรัพย์ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งสองล่างค่ะงวดนี้สามตัวเจ็ดสี่ห้าเก้าศูนย์เจ็ดสองตัวเจ็ดสี่สี่ห้าห้าเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ มาพ่อใหญ่คำแสงค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสามหกบนค่ะงวดนี้สองตัวบนล่างหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งค่ะ ต่อมาปกเขียวค่ะให้เด่นสองเด่นสี่เด่นห้าเด่นสามเด่นแปดเด่นเก้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ